เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยโอ้ยเก่งจังเลย เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ปิมมาเยี่ยมญาติค่ะ
อยู่ในกรง
พี่ปริมหนูอยู่ในกรงค่ะ
อยากเล่นนะ
โอ้โห นั่งเก่งแล้วนี่
เกาะดี
ฮะ ขวัญจิ๋ว
ให้ขวัญ
ขวัญจิ๋วคะ ฮะ ขวัญจิ๋ว ว้าย ดูอะไร
เฮ้ย
เด็กคอก
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮาย